อู้นมนี้มาจากไหน เอ้ย ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่อง R3family คุณอย่าลืมกดติดตามและกดใจให้ด้วย ไป คุณเห็นนมที่ตกมาเมื่อกี้ปะมันคือนม จิตรลดา ซึ่งมันตกมาจากไหนไม่รู้ ผมจะเอาไปทำกิน ซึ่งทำกินเนี่ย คุณไม่ต้องตกใจ ผมแค่เอาไปใส่แก้วเฉย ผมแค่อยากรู้ว่าทำไมเวลาคนเขารีวิวนมกันทำไมเขาต้องเอาไปใส่แก้ว ซึ่งวันนี้ผมจะมาแก้ข้อสงสัย อย่างแรกผมต้องตามหาแก้วใสก่อน ในนี้ก็ไม่มี ไปหากันต่อเถอะ ทุกคนครับ เราไม่เจอเลย เฮ้ยเราจะทำไงดีล่ะ นั้นเราใช้แก้วอันอื่นได้ไหมล่ะ ได้สิ เราไปดูกันเถอะ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเสร็จได้ใส่แล้วเรียบร้อย แต่ซึ่งมันหก เรามาเช็ดกันเถอะ ถ้าทุกคนจะล้างมีดเนี่ย ทุกคนต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ เพราะถ้าคุณเผลอไปโดนนิ้วของตัวเองขึ้นมาเนี่ย คุณจะร้องไห้แงแงแล้วคุณก็จะไม่สามารถบอกแม่ได้ ตอนนี้ผมได้ทำมันเสร็จเรียบร้อย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไง แต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเดิม แต่ที่รู้ๆคุณต้องกิน เพราะมันจะทำให้คนตัวสูง อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจด้วยล่ะ